สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในช่อง Super Weihxrt0 เหมือนเดิมนะ ผมได้กล่องสุ่ม Roblox มานะ เป็นซีรีส์10อ่ะมาแกะกล่องแรกกัน คือเดี๋ยวผมแกะนะ ผมไม่ถนัด ได้ไอแบบนี้นะ ไอตัวเนี้ย แล้วเราก็ฉีก ไม่รู้ฉีกได้เปล่านะ โอ้ก็ฉีกง่ายอยู่นะ โอ้ได้ตัวชอบด้วยแหละ โอ้โหโคตรเท่เลย ได้ตัวนี้นะครับทุกคน เนี่ยไอตัวนี้ ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะ มีปืนด้วยมาเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ ผมได้เป็นหน้ากากตรงเนี้ย ซึ่งผมก็ เดี๋ยวแกะนะผู้ผิดเดี๋ยว ประกอบก่อนทำไมมันแกะ ตัวกรอบยากจัง โอ้ย ดันก็ดันไม่ได้ ใส่ก็ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ ไอตัวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ดูปืนเลยแล้วกัน เนี่ยผมมันใส่ไม่สนิทนะผมใส่ไม่ได้แรงผมไม่มี เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย นะไอตัวนี้ก็เป็นอันที่ผมอยากได้นะเป็นซีรีส์10นะย้ำซีรีส์10โอ้ผมได้ไปแล้ว The Grand Crossing Rebel นะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า นะครับ น่าจะเห็นนะ ไอตัวเนี้ย Grand Crossing Rebel อะไรเนี่ย อ๋อ The Grand มาจากแมป Crossing Rebel หรือเปล่านะ และอีกอันหนึ่งก็คือ อ๋อแมป The Grand Crossing ชื่อว่า Rebel โอ้ผมก็อยากได้ไอตัวเนี้ย Tower Defense Simulator ไอตัว Necromancer Boss อะไรเนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย นะ อ๋อแล้วอยากได้ Power Simulator Dark Search อะไรเนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเอาไปถ่าย นะครับ ก็ได้ไปแล้วตัว R จริงๆซื้อมาแค่ สามกล่องนะ เพราะว่าเงินไม่พอซื้อได้แค่นี้ครับ อัพโค้ดหายอ๋ออยู่นี่ งั้น แกะกล่องต่อไป ได้เป็นค้อนอะโอ้ ได้ตัวไม่ชอบอีกแล้วอะ <laughs> ได้เป็นตัวเนี้ย ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงก็ได้ เดี๋ยวลองไปดูว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบแป๊บ ประกอบไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวได้นี้หรือเปล่า แป๊บ แป๊บนะครับ แป๊บนะ แป๊บนะครับ แป๊บนะ แป๊บนะ เอาเขาหลุด โอเคได้สักที ผมชอบแบบไม่ใส่เขามากกว่า <laughs> เอาใส่ก็ได้อะเดี๋ยวลองดูก็ได้ว่า อาจจะทำไม่แน่นนะเพราะผมแรงไม่มี ได้ไปในตัวเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูก่อนชื่อว่าอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะน่าอยู่อันแรกๆเลยมั้งอยากได้ตัวออโตเมนทำวอร์แฮมเมอร์ทำเคสอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยครับตัวตรงนี้ มา เดี๋ยวก็มีแค่นี้ครับ ก็มีแค่นี้ก็จบแค่นี้นั่นแหละก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวผมอัดไอตัวที่ผมชอบอะห้องนี้นะบายลืมปิดอ่ะบายสวัสดีครับ คือพอดีเมื่อกี้หาไม่เจออ๋อไม่ใช่ น้องให้แกะน้องให้แกะน้องให้แกะนะครับ คือเมื่อกี้น้องไม่ให้แกะ <laughs> น้องไม่ยอมให้แกะน้องหวงไม่ได้หวงหรอกอันต่อไป โอ้ใช่ตัวที่ผมชอบป่ะลุ้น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 ด้วยกันจอ <coughs> แป๊บนึงนะว่าทำไมมันเป็นตัวนี้อันนี้ก็เท่อยู่หรือเปล่าน่าจะเท่อยู่นะเท่อยู่นะเออโอ้โหโคตรเท่เลยเนี่ยเวลาใส่เนี่ยโอ้โหโคตรเท่ และตัวนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรบ่รู้ มันคือไอ้อย่าง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่ผมเขาเหรอ ใส่ถูกด้านวะเนี่ย เนี่ยผมแน่เลยเนี่ย แต่ผมตอบไม่ได้ เนี่ย งั้นแปะไว้เฉยๆแล้วกัน ส่วนไอ้ตัวเนี้ยผมไม่รู้มันคืออะไรนะ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ผมประกอบไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูชื่อมันเลยแล้วกันนะ ชื่อมันอยู่ไหน อยู่ไส อยู่ไส ชื่อว่าอะไร นั่นนะ ดูด้านหลังสิ สรุปนะครับ สรุปนะ สรุป หาชื่อไม่เจอ ขอเวลาหาชื่อ อ๋อ Kingdom Simulator Simulator Cuthbert เออ มันชื่อว่านะแหละ Cuthbert อะไรของเขาก็ไม่รู้ ก็ได้ของมาเป็นที่ไอ้ไม้หนามๆ อะ ไม่รู้มันคืออะไรนะ ไม่รู้เรียกไง <coughs> เนี่ย สไวคับอะไร สไปคลับ เนี่ย กล้องผมอาจจะไม่ชัดนะ เนี่ย เออ เนี่ย ไอตัวเนี้ยสไป อ่ะ บ๊ายบายครับทุกคน บาย